หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพัน ว่าเป็นโนดอุดมเว้ย <laughs> อ้าววันนี้เราจะมาจับของขวัญนะครับวันนี้ เออ ให้เอาให้เกียรติผู้หญิงก่อนเนาะ เอาผู้ใดเอาของขวัญมานะครับผู้หญิงผู้หญิงครับขึ้นมาเวทีนะครับ สิจับจับสลากจับสลากนะครับ เอ้ยยังผึ่งมา ยังผึ่งขึ้นมา <laughs> ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงอ่ะนะจีเพิ่นเอารางวัลมานี่ ขึ้นมาขึ้นมา
ฮอดกูทาย
ให้เกียรติผู้หญิงก่อน
กูทายเบื่อกินเลย
ผู้ผู้ผู้หญิงทุกคนผู้หญิงทุกคนครับ เราจะมาจับสลากนะครับ อ่ามีทั้งหมดสิบแปดรายการนะครับ มีเป็นไหนครับแม่ครับ ไปอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงครับขึ้นมาครับบอบอขึ้นมาครับอยากเห็นหน้าเห็นหนวดนะ มามามาผู้ใดเอารางวัลมาจับสลากนะผู้หญิงหน่อยขึ้นมาก่อนเขาให้เกียรตินั่น ฝ่าฝ่าหมอลำก็แต่งตัวแล้วว่าล่ะผู้น่ะมีแต่อึมอึม โอ้ อันสอนมาเขาดีเนาะ อ่ามาครับมาครับ ผู้หญิงเด้อผู้หญิงเด้อไผเป็นผู้หญิงกันไหม อาจจะใช้เวลาประมาณประมาณสิบนาทีเลยครับเด้อ กว่าหางเครื่องผู้สีแต่งตัวเดี๋ยวนะครับเนาะ แม่นครับบางคนอย่าลืมครับเดี๋ยว ขึ้นมาก่อนให้โชว์ตัวผู้หญิงอ่ามีมีมีซ้ำนี่บ่ ของ ของประพูนนี่ ได้สอ
ไปซะ เอาของข่อยก็มี เอา
อ่าขึ้นมาทีหลัง โอ้มีแต่ผู้งามเลยเพื่อนบ้านเฮา ของขวัญมีอยู่สิบแปดรายการนะครับ ยังยังนางเลยเหรอ โอเคนะครับเนาะมีแค่นี้แม่นวะครับ โอ้ยยังโอ้ยฝากขึ้นมาเลยโอ้ย มีมีอยู่สิบแปดรายการนะครับจากไผเสพอิหยังของไผ
ไอ้เอก
แล้วแต่ดวงนะครับเนาะ
เอก ยับออกมาอีก บอกบอกเรายับออกมายับยับเข้ามา
อ่า หูซึกว่า หูซึกว่าอันนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผู้ใดจะเป็นคนแรกครับ
ผู้งามงามผู้งามผู้งาม
โอ้ยเอาไหมซะเอาเอาไหไหทองคำเข้ามาก่อน ไหทองคำเข้ามา
มีหอดไห้เว้ย
ผู้ใดสิจับก่อนครับ รางวัลอยู่ข้างล่างนะครับมี อ่า อ่าโอเคให้แม่โบจับก่อน แม่โบนะครับเนาะมั่นใจ มั่นใจ
เออ
สั่นก่อนสั่นก่อน
เอาลูกผู้ใดเดียวนี่ จับยากเดียวนี่ มันเคยจับจริงแท้ อันยังกล้อง ว่าอีหยังนี่ ไปเลย ประกาศบ่
ได้ยังครับ สิบสองครับ สิบสองของภายนอกสิบสอง
เต้เต้หาหายืน
ของไผ่ อ่าเอาขึ้นมาครับขึ้นมาครับ อธิษฐานมาดิครับ
ขอให้ได้เงินร้อย
อ่าเยอะๆๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมบอกไปนะครับผมมีรางวัลใหญ่ๆนะครับรางวัลที่แปดยกยกขึ้นแน่ครับล่ะสียิงแดงใหญ่นั่นเออนั่นละของผมครับไพ่สีแดงนะครับใหญ่กว่าหมู่ครับ
การที่แตกมึงเอ้ยคือแต่แน่
สิบเอ็ดของของมาสั่นครับ เอาเอาหมุนหมุนหมุนไหมครับ
ของกับคว้างยังไงระวังของกับคว้างหมอบไปหรอ โอ้อะไรเรา
จะไม่เอาว่างไหมว่างไหมว่างไหม
อู้หนาว
เอาไหมนะครับเนาะ เลขเจ็ดครับ ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ไอ้ยะไอ้ยะขึ้นนั่งเวทีเลยครับ
ไอ้ยะเงินสดหนึ่งร้อยบาทป่ะครับ ใช้ครับไอ้ยะครับ
เอาเขาจับแม่เหรอ
เอาของเจ้ามาให้หมอยเพื่อน
ยังระเบิดไป
ขอบคุณครับเรียกรางวัลแล้วก็ลงเวทีได้ครับ
ขึ้นไปจับขึ้นไปจับขึ้นไปจับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ต่อไปนะครับเนาะ อ่ะจุกจุกแมงมักจุก <laughs> อ่ะ โอ้แดนเสือข่อยขึ้นไลน์เหรอ หมายเลขสิบเจ็ดของใครครับ นัสซี่นัสซี่นัสซี่ ของนัสซี่ของน้อง ข้างหลังหรือเปล่าครับ อ่าเอาเอามา ให้พี่คนนี้ครับ อ่า มีอย่างนอกเนี่ยฮะเนาะ โอเคครับอ่าต่อไปครับ แมนแมน ก็คือวีดนตรีประกอบเศร้านะครับขอเบาๆไว้นะ หมายเลขสิบเอ็ดคำอางครับคำอางคำอาง คำอางหมอรอดนะครับคำอางครับ หมายเลขที่ออก สิบหกปี นกน้อย
แบบเน้นๆเลย ห้ามสั้นเด้อมันสิแตก
อ่า อันนี้เจ้าภาพงานนะครับ หมายเลขห้าของ ของก้อยหญิงก้อย มาบรางวัลนะครับหน้าเวทีเลยครับ
โอ้ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
น้อยตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมีภู
บ่มีบ่มีสาว
อ่าต่อไปครับ
บ่มีสาวตบมือบ่
สิบแปดไทโน่เสียรางวัลนี้ของใครวันนี้ ป้าภูมิเงินสดหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครไหมมาบอกรางวัลนะครับ
เอาไอ้ซ้อไอ้ซ้อหมอบไอ้ซ้อหมอบ
อ่าเขามีความสุข อย่าได้รางวัลใครได้เจ้า โอ้ยไหนเขาของเบาเด้อเอาไม่ซะ พันไว้พันไว้ โอ้ยเจ้ามือหรอกว่ามาของใหญ่นะ
ไม่ใช่ซองดิ
อ่ะโซ่โซ่หมายเลขเนี่ยหมายเลขหนึ่ง ของคุณครูนะครับคุณครูมอบรางวัลหน่อยครับ มอบรางวัลหน่อยครับ คืนนี้เราจะมองด้วยกัน อ่าท่านอสมครับ มีอสมนะครับนี่เด้อ หมายเลขสี่
ว่าแต่ตัวว่ากูจะได้พ้องผัว ว่ามาแมนไหมของอาย
ตัวแทนของนัตซี่นะครับ
มันพอดีใส่เรา
หมายเลขสองของของอาร์ตี้หมายเลขสองมาแน่ เอาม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 า ไอ้นอสีอะไรรางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่นี่ขอเปิดสู้นะครับเด้อ
เอากับมันกับหมอกับแม่
อ่าผู้ชายครับผู้ชายครับวันนี้ ขอผู้ชายครับเหลือจากรางวัลนอ
นัด ขึ้นจับแทนกู
หนึ่งสอง เหลือเจ็ดนะครับเนาะ รางวัลใหญ่นี่ไม่จะมีอ่า กองสีแดงนี่ของผมเองนะครับใหญ่ดีครับ
นัดนัดให้มันได้สติดเด้อ
แล้วก็ของคุณเอกน้ำมันต่อนะครับ
อยากได้สติด
มามามา อานาสี่เอาไม่มีสองอันบ่ อ๋ออ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะอันนี้คือจ้าให้ได้พูด
อันเดียวครับอันเดียวครับ
มาครับปีกปีกมาแล้วโอ้โหรับ ไป
ตองเอ็ด สามครับ น้องเอมออนครับอ่า มามาลงมาหน่อยครับมามาลงมาหน่อยครับ
นะครับ
มามาลงมาหน่อยครับ
เฮ้ย
ของไผ่ไปเนี่ย
เฮ้ยเอาผิดละ
อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แปดหนึ่งโมได้รางวัลแน่วันนี้โอ้ยมันคือส่งมาแน่วันนี้โอ้ มานี่มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องนี้
เอาของมึงก็ลง
ถ้าเปิดโซ่กัน
เอา
อย่าพึ่งนี้พึ่งนี้ถ้าเปิดโซ่กันแล้วมันไง
มึงลง ของเอ๋ยเราก็ต้องหาวะ
อ่า
ฮะ
เออแมนจับ
มาคุย
สิบสี่ของ โอ้โหเดี๋ยวรางวัลไงครับขอคุณเฟงมันต่อครับ ขอมอบรางวัลให้ก๊อปปี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมอบรางวัลก่อน
สตีดไปวะ
อ่ะเหลือจะคน หมายเลขเก้า พี่รัตไอ้นอพี่รัตอ๋อพี่รัตพี่รัตพี่รัตอสมอไก่ครับ เพื่อนไม่ใช่นอ เอาเพื่อนไม่ใช่เหรอ